คาถาบูชาและขอพรท้าวเวสสุวรรณ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอพึ่งพระบารมี จงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภ ความสุข ความสำเร็จ สมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลาย ศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ส่งผลก่อน ส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ